สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมมื้อนี้ก็วันอาทิตย์ครับเป็นเช้าที่อากาศดีมากๆและก็ฝนตกฝนรินโปรยๆปรอยๆซะแล้วเพราะว่าจั่งซี้ครับฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนและอย่างหนึ่งฟ้าร้องทางไกลตกทางไกลพร้อมซ้ำใดซ้ำหนึ่งครับพี่น้องอากาศก็ดีดีครับว่าพู้นล่ะแนมเห็นถึงไวๆครับผมแน่นอนบ่แม่นผู้ใดครับอยู่ในห้องครัวสวยงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีเจโจ้
เอาไว้ว่าไงครับผม
ข่อยได้ยินเจ้าเว้าข่อยตื่นแต่เช้าๆ
อืม ครับผม
เอ้า
เออ
กำลังส่ายข้าวอยู่
ก็สายเข้ากับว่าส่วนนี้ล่ะคือแม่บ้านศรีเรือนครบวงจรครับผม
มื้อเช้าอากาศ ดี
แม่นครับผม นี่แหละครับ เอ้าก่อนหน้านู้นอาอ้อยก็เฮ็ดคลิปนั่นก็คือเห็ดเปาะเหล่าบรรดาเห็ดทุกชนิดแน่นอนบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง แม้กระทั่งมื้อนี้ยังบ่แคล้วคลาดครับ นั่นคือเห็ดกระด้างครับผม เห็ดกระด้างนี่มันมาจากไสเอาไว้ขอนไม้บ่
ขอนไม้เดี๋ยวนี้เขามีฟาร์มเออเขามีฟาร์ม
เป็นฟาร์มอ๋อครับผม นี่ครับน้องบ่ไปครับเช้านี้ครับผมกำลังต้มน้ำซุปให้เห็ดมันอ่อน ใส่บักเขือพร้อมบ่อาอ้อย
ใส่เกลือใส่ถั่ว
ครับกำลังใส่ข้าวพร้อมเสร็จแล้ว
ใส่ สิใส่ปลานิลเด้ปลานิลมันสิเปื่อยค่ะพี่น้องนี่ซื้อแบบนี้มา
อ๋อ ครับผมอ๋อ
มันสิเปื่อยก็เลย
เพิ่นสิเอาปลานิล
ต้องเคี่ยวนี่มันสิเปื่อยก่อน
แน่นอนครับให้มันนุ่มมันอ่อนให้น้ำนัวเข้าปลาน้ำปลาร้าปลาแดกมันเข้ากันไปอำลอมเสร็จแล้วครับผมสำใดสำหนึ่งนี่น้ำปลาแทบบ่ได้ใส่มันว่าเอาไว้
ยังไงมันสิเละ แล้วปลาแดกแซ่บ
ครับ ครับเหยาะน้ำปลาแดกนัวลงไปครับผมใส่ข้าวกำลัง
โอ้ใส่
ครับนี่แหละครับข้าวสินิ่มสินวลข้าวสิขาวงามคือต้องใส่ครับผมเอาใจใส่
บางคนเขาบ่ใส่เดะบางคนเขาฟิตๆๆแล้วเขาก็เอาลง
แม่นอยู่ครับไอ้ อันนั้นคือฟ้าวครับปล่อยงัวปล่อยควายควายสิไปกินกล้าเพิ่น
มันบ่แซ่บ
ลงนาเพิ่นก็ฟังฟ้าวเทิงฝั่งหนึ่ง
เนียดเลย
แล้วก็อย่างหนึ่งแล้วก็สิเฮ็ดไปในการค้าขายกับทำเวลาแม่นบ่เอาไว้แต่ว่าเรามีเวลาก็คือเอาใจใส่ครับทุกเม็ดทุกตอน
แม่น ถ้าเฮ็ดกินอยู่บ้านเราก็
ครับ
ส่ายเอา
ละเอียดหน่อยหนึ่งให้สวยงามตัวบ่ครับผม อันนี้ก็คือผักมีสีใบบ่าอ้อยที่เตรียมถาดตัวนี้แน่นอนครับผม อาอ้อยเพิ่นต้องเอา
อันนี้ผักอันนั้นนะดีเจโจ้
นี่ อันนี้ก็คือ
อันนี้สิท่าเอาใส่ซุปนี่
อ๋อคือภูมิ
ผักแว่นผักแว่น
ผักแว่นครับผมผักแว่นยอดงาม
สมัยก่อนนี่
ครับผม
น้ำนำคลองนำสระมันสะอาดสะอ้านเนาะเราเก็บมากินได้
ใสสะอาดแม่น บ่มีสารเคมี
เออถ้าว่าอยู่ในเมืองบ่กล้าเก็บกินเดะพี่น้องอันนี้ไทบ้าน
ครับผม ไทบาทครับผม
ไทบ้านเพิ่นเอามาขาย
ครับอยู่ทุ่งอยู่ท่าเพิ่น
เออ ผักหยังก็ดีเจโจ้
ผักลิ้นปี่ตัวอาอ้อย
โอ
ลิ้นปี่นี่ฟังแต่ชื่อว่าลิ้นปี่นี่กินมีผลหยังติคือเกี่ยวกับระบบภายในบ่ว่าจะระบบหายใจลิ้นปี่จุกเสียดบ่จั่งซี้นี่ล่ะครับลิ้นปี่นี่เป็นตัวสมาน
้ เออ โอ้งามเดะนี่
งามออกมันตัวครับมันหอมน้อยๆ
แม่
ครับผม
ปกตินี่ถ้าบ่แม่นยามมันนี่มันสิเป็นแต่ยอดซื่อๆ
โอ้ ครับผม
เป็นยาวๆแล้วก็เป็นยอดเออแล้วก็สิมีใบน้อยๆบัดนี้ยามฝนพี่น้องฝนใหม่มาเห็นบ่
ดอกยาวๆแม่น แม่น
อุ๊ยเขียวบักงามสะออนสะออนสะออน
อาอ้อย เอาไปปลูกก็ได้ครับผมแต่ว่าขอให้น้ำถึง ถ้าน้ำบ่ถึงมันสิยาวเขเลดครับผม
แม่นนี่
ถ้าน้ำถึงเกิดฝนนี่ครับมันสิงามใบแตกใบ
มันก็เลยขึ้นยามฝน
แม่นครับ อันนั้นคือน้ำถึง เพราะว่าผักมีสี่ใบผักผลเป็นหมากผักหมากผลนี่คือขอให้น้ำมันถึงเอาไว้ตะกี้มันคือว่าคลองชลประทานบ่มีถ้าแต่ หน้าปีกระถาบแล้วก็น้ำฝนเอาข้าวนี่น้ำคลองน้ำชลประทานมันมีเป็นข้าวเด่นหน้าปังหน้าตลอดได้ผักก็ได้ตลอดสามฤดูเลยล่ะครับผมขอให้น้ำถึง
น้ำเขาก็ดูดเอาน้ำห้วยน้ำคลอง
เออ เอาคือว่ามื้อนี้นิมิตหมายสิไป
สิไปปลูกต้นกล้วยกับพี่น้อง
ลงเสาเอกโอ้ ต้นกล้วยใส่หน้าฝนแน่นอนครับนี่
เฮ็ดข้าวเนี่ยยังบ่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเป็นอีแจ๋วอยู่ค่ะเพราะว่าต้องกิจวัตรเอาไว้คือตื่นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้แม่ให้หลานเฮ็ดแล้วแล้วอาอ้อยก็สิไป
อ่า ครับผมแน่นอน ภารกิจ ครับผม
ซื้อต้นไม้อีกสิซื้อว่าสิซื้อต้นบักม่วงบักนาวว่าซั่นไปปลูก
ครับแจบแซม
แกมกันค่ะ
ให้มัน
กินก็หอมแล้วพี่น้อง
ให้มัน ให้มันลงตัวอยู่ในที่ภายในหนึ่งไร่กว่าแม่นบ่จัดระเบียบให้งาม
เนี่ยมาถ่ายใกล้ๆดูพี่น้องเนี่ย
อืม
ดู หมอดาดมือ
โอ้ยครับ
เนี่ย เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
อืม
น้ำปลาร้านะตัวนี้เราต้องเคี่ยวให้น้ำมันแห้งจักหน่อยค่ะพี่น้องแล้วเรามาซุปบ่ต้องใส่ผงชูรสบ่ต้องใส่หยังเลยมันจะออกความหวานของบักเขือของบักถั่วค่ะพี่น้องเนี่ย
ครับ แห้งแล้ว ใช่ อืม ครับ
อาอ้อยนี่มักเฮ็ดกินดูค่ะ
น้ำมันออกแล้วครับไปผสมผสานนัวแล้วครับ
โอ้ยนัวๆๆเดี๋ยวอีกจักบางหนึ่งอาอ้อยก็สิเอาเห็ดนี่มาซอยๆๆๆแล้วก็ตำใส่กับบักถั่วบักเขือนะคะ
สดแต่ซื่อๆก็นัวแล้วพี่น้องป้องไป ใส่ แล้วก็ปลาด้วย
ปลานิลนี่จักหน่อยหนึ่งอาอ้อยก็สิเอามาลงค่ะปลานิล
อา
ใส่เนื้อปลานิลค่ะพี่น้องซื้อแบบนี้มาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ
ครับผม ใช่ๆ
แล้วอาอ้อยค่อยสิเอาลงตอนนั้นเนื้อปลามันสิเละ
แม่น
มุนลงไปกับอันนี้พี่น้อง
ครับผม
เลยต้องเฮ็ดอันนี้ก่อน แซ่บมากๆนี่ลองไปเฮ็ดกินพี่น้องซุปแต่บักถั่วมันก็จั่งใดอยู่ก็
ครับ โอ๊ยมันก็เข้ากันแหล้วครับคำเข้าห้ามคุย แต่ว่าก็คุย
ขาดแต่บักถั่วแปบเด้อมันบ่แม่นยามมันยามนี้
ครับแม่นๆอยู่
มีแต่บักถั่วพู
เออถั่วแปบต้องไถหน่อยหนึ่ง
เนาะบักถั่ว แม่น
ครับผมพู้นล่ะกำลังเอาเบี้ยผักกาดผักหยังหนาวน้อยๆพู้นล่ะครับโอ๊ย
นี่ล่ะค่อยสิ
ถั่วแปบ
ได้กินพี่น้อง
อืม
เมนูวันนี้นะคะ
ครับผม
ดีเจโจ้ก็สิ แวะไปเบิ่งอันกีฬาเลาจักหน่อยเสร็จแล้วเราก็สิตามอาอ้อย
ครับ อาจสิตามไปครับ
ต้องไปเดะเราต้องไปปลูกต้นกล้วยนำกัน
ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม
เจอกันอยู่พู้นล่ะ
อือฮึเอาคลิปนี้บ๊ายบายเอาไว้ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ